สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สพโชคนวลพระรวยครับเมื่อนี้ก็มาที่วัดเนินหินแดงครับ มางานปฏิบัติธรรมครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับซึ่งมื้อแรกนี่ก็สิมีงานใหญ่ครับ มีงานพุทธาภิเษกครับเอา ตอนนี้พี่น้อง เอฟ ซี ก็ตามแอดมาครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบริเวณงานครับเพิ่นเริ่มกันจังไดครับเพิ่นสิเริ่มกัน จักโมงจักยามเนาะครับ
สวัสดีค่ะพ่อสอพระโสค่ะสวัสดีค่
เอาสมาธิใหม่
ครับ
ะ
เด้อขอลาย
มา มาที่หลังโม
ป้าจุฑาทิพย์นี่มือ
สวัสดีแม่นวลพารวยด้วยนะคะพ่อสอพาโศกอันนี้พ่อของแท้ละค่ะพี่น้อง
ครับ ครับ
พ่อพ่อสอพาโชคละกับแม่นวลพารวยละกับพี่น้อง
ครับ
ฝันเห็นเพิ่นเมื่อวานนี้ยกยกเลยค่ะ ฝันแข็งแข็งยกยกอ่ะขออนุญาตแก้ความฝันเลยนะคะเด้อขออนุญาตประพุ่มเจ้าที่นะคะ
ครับ ครับมาพ่อตัวเป็นๆเล่นบ่ครับ
ผู้ขาฝัน มาพ่อพ่อสอเปตูเป็นๆนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องของแท้ละค่ะพี่น้อง
ครับ
นะคะ ฝันฝันเห็นพ่อสอพระโชค
ครับผมฝันว่าจังไดคือฝันถึง
ฝัน คักฝันแน่หลังจากเลขออกแล้วผู้ขาถือเลข เมื่อหอดเดือนเจรัดมานี่กับมนตการบอกว่าเจ้าอย่าฝันเด้อเจจินดาเด้อ
โอ้ย
เสือกฝันค่ะ
โอ้ย
บอกบ่ฟังแม่น
บอกไว้ห้ามไว้ยังไงก็บ่อยู่บ่เจ
แม่นค่ะ พาปิดปากปิดบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าหยัง
ครับเอาเอาบ่เป็นหยังเจบ่
คอยเสียดายลิปสติก
<laughs>
นะคะคอยอยู่ผู้เดียวนะคะเนาะ
ครับ
มีแต่กล้องเพิ่นตั้งสับลาบเนาะค่ะเนาะเพิ่นถามข่อยอยู่ทั้งพุ่นเนาะค่ะเนาะ นะคะ ฝันคักฝันแน่ฝันเห็นพอโสเมนวลนะคะ
ครับ
โตเจอโตเป็นๆนั่นนี่ก็โอ้ยให้โชคนำเด้ออีพ่อข่อยเอ้ยเทพบุตรเทวดาให้ผู้ขาประทานพรให้ผู้ขาให้ผู้ขาฝันเห็นเพิ่นก็ให้ผู้ขามีโชคมีไส้มีโชคมีลาภให้ถือ
ครับสาธุ
ให้ถือเลขรวยเงินหลายๆสาธุ
จะได้มาทำบุญเนาะเจเนาะ
แม่นจะได้มาทำบุญนะคะเนาะ
บ่ถูกกับทำบุญคือเก่า
นะคะ ฝันเห็นพอสอเอาพร้อมแล้วไป
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วไปคะนะคะ
อืมเว้าคุยกันไปเรื่อยๆก่อนเจจักหน่อยครับ
นะคะ ณตอนนี้นะคะเนาะ ผู้ขาเว้าเสียงดังเบิดวัดมิแต่ผู้ขาเว้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็ขออนุญาตเว้าเนาะค่ะเนาะ
คนเก่งคนดวงเฮงไง
เพราะว่า ขออนุญาตเว้าว่าฝันเห็นพอสอกับแม่นวลเนาะค่ะ ในคืนมือเลขออกห้ามจังไดกับบ่อยู่ฝันเลยค่ะพี่น้อง
ครับ ครับ
ฝันเห็นพอสอกับแม่นวล พร้อมรถกระบะเพิ่นพร้อมค่ะพี่น้อง นะคะ อันนี้ในซองพศพาโชกับแม่นวลพารวยนะคะ ฝันคักฝันแน่ฝันจริงฝันจังฝันมวนฝัน ในเดือนวันที่หนึ่งเมษา เริ่มต้นใหม่ของสงกรานต์ ผู้ขาคิดว่าผู้ขาฝันดี ผู้ใดสิว่าจังไดก็สร้าง ฝันแซ่บฝันนัวฝันม่วนฝันเนี่ยบ่ว่าหยังคนมักเลขก็เลยมีแต่ฝันค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะ คนมันมักเลขกันผู้ใดมักเลขอะ คือสิฝันคือผู้ขาเนาะค่ะเนาะหรือว่ากินหลายแซ่บหลายกินหลายนอนหลายกับบ่ฮู้นะคะเนาะ <laughs> นะคะ
เอาคนมันบางคนมันสิมีโชคเฮ็ดจังได๋ก็ฝันตัวเจ้
อืม มันจังไหนหามจังไหนกับบ่อยู่ค่ะนอนลงจังว่ากลปากเปิดฝันแล้วค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องฝันไปแล้วนะคะ ฝันเห็นพศพาโชค กับเมนวนผ้ารวยนะคะเนาะนำทีมงานขบวนแห่พาเหรดนะคะพศพาโชคกับเมนวนผ้ารวยนะคะนำทีมงานขบวนแห่พาเหรด เพิ่นพากันเอาเด็กน้อยขึ้นรถกระบะเพิ่นเนาะค่ะเนาะเต็มเพิ่นลงมานะคะเนาะ เด็กน้อยแก้มตะปุตะปิแต่งตัวงามๆค่ะหนึ่งในหันเด็กน้อยถือป้ายสีชมพู นะคะเจ๊จินดาก็เป็นช่างภาพนะคะเนาะเป็นช่างภาพพุเด้พุ่นนานะคะในความผันพะนะในความฝันนะคะ เป็นช่างภาพค่ะถ่ายรูปค่ะพี่น้อง เมนวนพารวยกับพอชอพาโศกเพิ่นเอารถกระบะเพิ่นนะหนึ่งในหันมีรถกระบะเพิ่นนะคะเนาะอยู่กับทีมงานขบวนแห่พาเหรดค่ะ นะคะเด็กน้อย โย่ป้ายขึ้นสีชมพูนะคะพี่น้อง บ่แม่นว่าบ้านหมู่บ่แม่นว่ากลุ่มบ่แม่นว่าหยังเป็นตัวเลขค่ะพี่น้อง <laughs> คนมักเลข
โอ้เป็นตัวเลขเลยบ่เจ้
เป็นตัวเลขเลยค่ะ เด็กน้อยยกป้ายสีชมพูกันนะพี่น้องสองเจ็ดห้าค่ะพี่น้องจดไว้เด้อค่ะเด้อ
สองเจ็ดห้าครับ
อันนี้คือผู้ขาฝันนะคะเนาะ เพราะว่าผู้ขามักซื้อเลขผู้ขาก็เลยฝันค่ะพี่น้องกินหลายแซ่บหลายกินหลายอ้วนหลายค่ะว่าเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะ บ้านนี้ทะเบียนรถพ่อสอนะคะเนาะรถกระบะเพิ่นนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ ทะเบียนรถเพิ่นเพิ่นได้ข่าวเพิ่นบอกมาว่าสองเก้าห้าเจ็ดค่ะพี่น้องเนาะ
ครับ
อืมเข้ากัน
เข้า
เข้ากันเป๊ะ
เลย
กันเลยค่ะพี่น้อง
เลยตัวนี้เจ้
เปเลยออกเก้าห้าเมื่อวานนี้ห้าร้อยเพื่อนบ้านเป็นที่
นั่น
ปาด
เรียบร้อยนะคะ แมน
ห้าน้อยนี่รับไปแล้วอันบ่เจ้
รับไปแล้วค่ะเมื่อวานฝันเมื่อวานนี่เนาะค่ะเนาะ
ฝันเมื่อวานบัดนี้เมื่อคืนมาฝันอีกบ่
เมื่อคืนนี่มาฝันอีกเนาะค่ะ
นั่น
เมื่อคืนนี่มาฝันอีก พระไปไป นะคะไปแล้วเนาะค่ะนะ เมื่อคืนนี่ผู้ขาฝันว่าตกเป็ด
อืม
โมเมนตกเบ็ดหินเจ้าของในโมเมนนะคะพี่น้องซิดเป็ดนะคะ
ติดปลาตกปลา
เออซิดเวทซิดป่าซิดป่าตกปลาครับ
ได้ซิดป่าค่ะพี่น้องเออคืออยู่เนาะคันว่าตกเบ็ดเดี๋ยวเพิ่นสิตกใจนะคะเนาะ
อืมตกปลาครับตกปลาครับ
นะคะตกปลานะคะซิดเบ็ดบ้านคอยเอิ้นซิดเป็ดนะคะ นี่แหละค่ะโทรมาบอกเจรัตมานี้ว่าเจรัตมานี้คอยฝันว่าคอยตกเบ็ด <laughs> เจ้าก็จะฝันจังสั้นโอ้ยบ่แม่นก็ ผัวผู้ขาก็ตกใจคือกันนะคะนะฝันนะคะนะ ฝันว่าซิดป่าได้แต่ปลาคอเพิ่นได้แต่ปลาดุกค่ะ
อืม
ได้แต่ปลาดุกขึ้นมาเนาะค่ะเนาะก็เจ้าก็มาเผามาย่างให้กินนะคะเนาะแห้งๆเนาะ
ครับ
มาเผามาย่างให้กินแห้งๆค่ะ หนึ่งในหันก็เจ้าเอาเหล้ามาให้กิน เกิดมาทั้งชีวิตนี่สูบแต่ยากับเขียวแตะหมาก บ่กินเหล้าจักเทีย โนมือมีมือเดียวนะคะกินเหล้าโทเมาแปรเคล็ดอ่องลองเลยค่ะบ่แต่บ่ยั่งจักเทียเนาะค่ะเนาะ
ครับ
นี่แหละค่ะ แล้วก็ เขาเอาเหล้าสองแปดหามาให้กิน
สา
ตื่นขึ้นมาเมาเวียนนะคะ
ยังเมาอยู่
ยังเมาอยู่ค่ะ
สา
<laughs> นี่แหละค่ะ ความฝันสองมือเลี้ยนติดนะคะเนาะ ผู้ใดมักกะจัดเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดคัดกะสร้างเพราะว่าข่อยสิซื้อ <laughs> เออผู้ใดคัดกะยาเพราะว่าหยัง
คัดจังได้ก็ซื้อมันบ่เจ๊
แม่นผู้ใดมักกะจัดผู้ใดคัดข่อยสิซื้อ <laughs>
<laughs>
ข่อยก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง อันอัน นะคะ
แม่เลขบัตรประชาชนมาแล้วสิส่งไปให้หมอ บ่ของพ่อ
ของไผ นะคะ นี่นะคะพี่น้องคะ เอา ไปนั่งไกลๆนี่ล่ะอืมนะคะก็บอกไปนะคะ ตอนนี้เราค่อยลืมความฝันนะคะ <laughs> ฮอดใช่แล้วพี่น้อง
ฮอดมองฮอดมองตกเบ็ดครับฮอดมองตกเบ็ดฮอดมองตกเบ็ดครับ
ฮะ ห้องฮอดมองโต๊ะเบ็ดหรอบ่
ครับได้ปลาดุกแล้วครับ
<laughs> ได้ปลาดุกค่ะ ก็เจ้าเอาปลาดุกมาย่างให้กิน หนึ่งในหันก็เจ้าเอาเหล่ามาให้กิน สองเป็ดหาตื่นเช้ามาโอ้ยมวนคักมวนแน่ฝันว่าตกเป็ดเจ้าของผมบ่แม่นตกเบ็ดซิดเบ็ดค่ะพี่น้อง
ตกปลาครับซิ
เจ้าก็อย่าว่าตกเบ็ดเจ้าของได้คนละ
ตกปลาครับซิดเบ็ดครับซิดเบ็ดครับ
คนละเตือนยุบรถ
เอาไปได้ข่อยก็ตื่นยุบขึ้นกันโอ้ยเว้าแล้วก็
ครับซิดเบ็ดครับเอ่อซิดเบ็ดเด้อภาษาอีสานครับ
นะคะซิดเบ็ดนะคะนะข่อยเป้าปิ้นทอง
ครับ ไปตกปลาครับไปตกปลา
ผัวก็ยังหายเนาะค่ะเนาะนี่เจ้าของฝันอีหยังก็จะเรื่องอุ้งใจนี่แต่บันว่านะคะ
อ่า ครับไปตกปลาครับตกปลาครับ
อุ้งใจนี่จะอุ้งใจน้ำเมียนะคะนะ
อืม
ฝันว่าซีดเบ็ดเด้อพี่น้อง
ซิดเบ็ดนะคะ
เบ็ดค่ะภาษาอีสาน
นี่แหละค่ะภาษาอีสานซิดเบ็ด ภาษาลาวเขาเอิ้นตกเป็ดนะคะ
อืม
นะคะ
ตกเบ็ดบ่ตกเบ็ดยังนี่
อืม
ฝันว่าตกเบ็ดเจ้าของมาท่านคนละเตือนยุบรถ
เออฝัน ฝันว่าว่าตกเบ็ดเจ้าของตื่นคือกันปะ เพื่อนเขาก็ว่ามาเถอะเจจินดา คือมากินกันตะคักแต่แต่นะคะ
บัดนี้ ให้เจ๊เน้นหนักให้แน่ว่าเป็นตัวเลขออกมามันเป็นตัวใดแน่ครับ
อ่ามีเด็กน้อยยกป้ายเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
มีเด็กน้อยยกป้ายกับ สองเจ็ดห้าค่ะ
สองเจ็ดห้า
หนึ่งในหันมีรถกับมีทะเบียนรถของพศนะคะ
เขียนทะเบียนรถต้องให้นะสองเก้าห้าเจ็ด
นำนำทีมขบวนเด็กน้อยนะคะ
สองเก้าห้าเขียนอยู่แผ่นใดแต่ก็ได้เขียนไว้อยู่
อืม
เอาเอาอันนี้แหละมันจังบ่หลายใบ
มันมันอยู่ หัวหนึ่ง
พศอันหนึ่งในหันรถกระบะเจ้าอยู่ในขบวนนั่นเด้
ครับ
แม่นวลกับมวลกับเด็กน้อยเด้
ครับ
เจ้าก็อยู่ในหันเลย
ครับทะเบียนรถก็สองเก้าห้าเจ็ด
สองเก้าห้าเจ็ดก็มันน่ะ
โอ้ยปัดไปตรงกับป้ายที่เด็กน้อยโชว์อยู่หันมันมาครับ
โอ้ แม่นค่ะไปตรงกัน นะคะ
ป้ายที่โชว์ยังก่อครับเจ
ป้ายที่โชว์สีชมพูเด็กหน่อยยกขึ้นค่ะ สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้าโอ้ยตัวเดียวกันเลย
นะคะ นี่แหละค่ะวันนี้ก็จะโทรมาว่า ในมือเลขออกขันเจ้ารับโทรศัพท์ข่อยข่อยรับบ่ได้ข่อยว่า
ครับ
ข่อยรับบ่ได้นอกจากเพราะว่าหยัง เพราะว่าคนโทรมาหลายจนโทรศัพท์จักสิฟังผู้ใดจักสิรับผู้ใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะเฝ้า
อ่ะ ครับ
นะคะ วันนี้ก็เจ้าก็โทรมาบอกว่า ข่อยไปหาต้นตะเคียน
อืม
อยู่ในวัดแถว วัดสว่างแถวสว่างนี่แหละ เพิ่นมาต้นตะเคียนเนี่ยหันบอกเลขคนถือทุกงวดว่าซั่น ลูกสาวข่อยก็เลยพาไปเพิ่นน่ะ
ครับ
พาไปแล้ว เพิ่นก็เลยบอกว่าเอาถ้ามีแม่เจ้าแม่ตะเคียนอีหลีนี่ก็ ให้ทาแป้งทาหยังให้ลูกให้หยังนี่ก็สิบ่ลูบเพิ่นว่า ให้ไปเข้าฝันในเฮือนรถเด้อถ้าถือเลขสิเอาชุดสีเหลืองมาให้ค่ะ ยามมื้อแลงมาเพิ่นฝันเลยค่ะ ยามมื้อแลงมาเพิ่นก็ฝัน ฝันว่ามีแม่หญิงผมยาวๆถือแป้งมาหาเพิ่นกระป๋องหนึ่งเพิ่นน่ะ
ครับ
เพิ่นก็พาไปขอนไม้เนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็ยื่นกระป๋องแป้งให้ให้เพิ่นบอกให้เทใส่ขอนไม้นะ เพิ่นก็เทลงนะคะ พอเทลงปึ๊บเพิ่นสั่งให้เอามือลูบลูบไปเห็นสิบแดงจึงครึ่งอยู่นะพี่น้อง
อืม
นะคะ แล้วก็มียิ่งผมยาวนะก็พาเพิ่นนั่นย่างอ้อมขอนนะคะ แล้วเพิ่นก็ ให้เทลงอีกตัวนี้นะคะเนาะ เพิ่นก็เทลงอีก ให้เอามือลูบลูบไปกับหาเจ็ดค่ะพี่น้องแดงจึงครึ่งเนาะค่ะอันนี้เว้าสู่พี่น้องฟังเพิ่นโทรมาว่าจังสี่เนาะค่ะเนาะสั่งลอตเตอรี่ยี่สิบใบไม่ต้องกลับนักเลงพอโต๊ดไม่เต็งหน
อืม
นะคะเพิ่นบอกว่าไม่ต้องกลับนักเลงพอเพราะว่าไม่ยิ่งผมยาวสั่งบอกว่า ที่เพิ่นเป็นรูปตอนแรกอันนี้มันสิออกก่อนอันนี้มันสิออกรุ่นเพิ่นว่า นะคะแล้วเพิ่นก็ไประหว่างสิ
อืม
ไม่ฉะนั้นลอตเตอรี่จะจัดมาให้ข่อยยี่สิบไปห้าเจ็ดไม่ต้องกลับไม่ต้องโต๊ดไม่ต้องเต็ง
โอ้ย
นักเลงพอเจ้า
ห้าเจ็ดตรงตรง
แมนถ้าเจ้าบ่เอามาให้ข่อยข่อยเครียดเจ้าแท้ย้ายจินดานี่แหละค่ะพี่น้องโอ้ยจะมาว่า
เพิ่นสั่งไว้แล้ว
เพิ่นสั่งไว้
มีเท่าใดเอาหมด
มีเท่าใดเอาเปิด
เอาวันนี้เจ๊สิได้บ่คัน
ฮะ
เจ๊สิได้บ่คัน
บ่ได้แล้ว
เจ๊ต้องสั่งไหมตัวคัน
มาได้แล้ว มาได้แล้วข่อยก็บอกว่ามันเบิดแล้ว
โอ้ครับ โอ
เบิด้แล้วค่ะพี่น้องเบิดแล้วนะคะ
ครับ หมดแล้วครับมันหมดแล้ว
นั่นนะคะ
อืม
นี่แหละค่ะพี่น้องเนาะ ไม่ฉะนั้นแล้ว ในนานมื้อนี้มันยังไก่มือเล็กออกเนาะค่ะเนาะ
ครับเฮาก็
เฮาก็เว้าสู่ตัวเลขให้กันฟังว่าพี่น้องพ่อให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ทุกคนพ่อได้เป็นแนวทางเพื่อว่ายางผ่านลอตเตอรี่
ครับ
เพื่อว่าสิได้ซื้อในฉลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่สิบหกเมษายนนี้นะคะเนาะ
เดี๋ยวนี้สลากว่าท่านออกมาเด้แม่นบ่เจ๊
ฉลากตอนนี้ยังไม่ทันออกมานะคะเพราะว่ายัง
ครับนี่แหละครับ
เฮากับ เว้าเรื่องตัวเลขเพราะว่าคนมักเลขเว้าจังได๋ก็บ่จบบ่สิ้นค่ะพี่น้องฮอดจนฮอดมื้อวันที่สิบหกนะคะ
ครับ ครับ
เอามากคักมากตัวใดเอา
เอามาคักมักแน่ก็โชว์ให้เบิ่งในพี่เอ็นเจ้
นี่นะคะ บ่ทันละว่ามัก มิตรฝัน
นี่ตะวัน
นี่นะคะมิตรฝัน
เออ
มันบ่ทันละใกล้มืออันนี้เว้าสู่กันฟัง
ครับครับ
แม่นบ่ นี่นะคะ ยังไม่ใกล้วันนะคะ
หนูเอาทัพพีมาให้สักอันหนึ่งสิลูก
อืม
อันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟไปเบื้องต้นก่อน
เซิร์ฟเซิร์ฟไว้เบื้องต้นนะคะเนาะ แล้วก็
เอาทัพพีมาลูกเอามาสองอันเลยก็ได้ลูก
นี่นะคะ
เอาพี่น้องก็แคปไว้เขียนไว้เด้อครับ อันเบิ่งคลิปเราก็ได้
นะคะแคบไปเบิ้งเนาะค่ะเนาะแคบไปเบิ้งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ถ้าผู้ใดมักเจ๊จินดากดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัวให้นี่ค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าอย่าง มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาว่าผู้ขาว่าอีอ้วนอียักษ์จะเป็นเป็นเบ้าถือ
ที่สั่งน้ำ
อีสร้างน้ำเพิ่นว่าบ้ายกว่าทำไมมาแล้วเธอเบ้าถือคักถือเนี่ยถ้าขอบ่เถียงค่ะพี่น้อง นะคะ
สัตว์เลี้ยงอยู่น้ำเจ้าหมด
แม่น
เอาแนวทาง
อาตมามาจังสันข่อยว่ามันจะแม่นมาเว้าเว้าถือลูกว่าเขาเขาว่าแม่ได้น่ะไว้แล้วเว้าถือตัวน่ะข่อย
เลข แนวทางเลขเจจินดาได้ครับเด้อนี่
นะ นะคะเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเฮาไปมุมทางนั้นไปเจบัด
อืมอ่านะคะ
ครับครับครับขอบคุณหลายๆครับเจ้ครับ
ไปขอบคุณเจจินดาหลายๆครับ
นะคะสวัสดีค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ะ
ครับ
ไปมุมทางอัน
สวัสดีนะคะ
อืม
เอ่อปู่ธุดงค์เมืองเลยเถอะเว้ย
ครับครับครับเอาขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้อง
เขาเจ้าต้องจีหัวขวน
เอาขอบคุณเจ๊จินดาหลายๆครับสวัสดีครับ
ค่ะรวยๆนะคะ
ไปไปต่อทั้งพระอาจารย์เพิ่
ครับ
นะคะ
นครับ